รทางทหารของไทยและทั่วโลก หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับรถถัง เครื่องบินรบหรือเทคโนโลยีทางการทหารอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ล่าสุดจากเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถถังหลักที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของยูเครนที่เคยมีชื่อเสียงโด่งดังและกำลังได้รับความสนใจในแวดวงการทหารระดับโลก รถถัง T-84 Oplot-M ที่ไม่เพียงแต่มีพละกำลังและเกราะป้องกันระดับสูงเท่านั้น แต่ยังอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในทุกมิติ T-84 Oplot-M คือการพัฒนาต่อยอดจากรถถัง T แปดสิบ ที่ใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊ส โดยมีการปรับปรุงหลายด้านให้เหมาะสมกับการรบในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการอัปเกรดระบบควบคุมไฟฟ้า ระบบสื่อสารและการป้องกันเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตัวรถถังมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตันติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนธรรมดา กระสุนเจาะเกราะและแม้แต่ขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังจากลำกล้องได้ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับปืนกลร่วมแกนและปืนกลต่อต้านอากาศยาน ซึ่งทั้งหมดควบคุมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย สำหรับในปี สองพันยี่สิบห้า ราคาของ T-84 Oplot-M จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์ต่อคันขึ้นอยู่กับการปรับแต่งและสัญญาการส่งมอบ โดยราคานี้ถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับความสามารถในการรบและเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามา ระบบขับเคลื่อนของ Oplot-M ใช้เครื่องยนต์ดีเซลคาคิฟ หก ที ดี สอง ขนาด หก สูบ หนึ่งพันสองร้อย แรงม้า ซึ่งมอบอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม และมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบโดยใช้ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักและแรงสะเทือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ของประสิทธิภาพเชื้อเพลิงรถถังรุ่นนี้สามารถวิ่งได้ระยะประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งถัง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่น่าประทับใจเมื่อพิจารณาจากน้ำหนักและเครื่องยนต์ที่มีแรงม้าสูง แต่ก็ต้องยอมรับว่าความประหยัดไม่ใช่จุดเด่นหลักของรถถังในกลุ่มนี้ อย่างไรก็ตามในการใช้งานจริง T-84 Oplot-M ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงสมรรถภาพและความทนทานในภารกิจยาวนานในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ภายในของ T-84 Oplot-M ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับลูกเรือสามนาย คือผู้บังคับการพลปืนและพลขับโดยเน้นความสะดวกในการใช้งานและความปลอดภัย มีระบบควบคุมแบบดิจิทัลและหน้าจอแสดงผลหอลายจุดภายในห้องควบคุม เพิ่มความสะดวกในการติดตามสถานการณ์และการควบคุมการยิง พื้นที่ภายในได้รับการบุวัสดุป้องกันแรงระเบิด และการสั่นสะเทือนทำให้การปฏิบัติงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่ตึงเครียดเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้จะไม่มีพื้นที่เก็บสัมภาระมากนัก แต่ก็มีการจัดระเบียบอุปกรณ์ภายในอย่างลงตัว ในเรื่องของระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ ถึงแม้จะไม่ใช่จุดขายหลักของรถถัง T-84 Oplot-M แต่ก็มีการติดตั้งระบบสื่อสารทางทหารขั้นสูง ซึ่งช่วยให้หน่วยรถถังสามารถติดต่อกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วผ่านคลื่นวิทยุเข้ารหัส รวมถึงการส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายภาคสนามแบบเรียลไทม์ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การรบยุคดิจิทัล ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ T-84 Oplot-M มาพร้อมกับระบบป้องกันแบบ Reactive Armor รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถลดแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุกแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธที่พุ่งเข้าใกล้ตัวรถแบบอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีระบบป้องกันสารเคมี นิวเคลียร์และชีวภาพ เพื่อให้ลูกเรือมีความปลอดภัยสูงสุดในทุกสถานการณ์ สรุปแล้ว T-84 Oplot-M คือหนึ่งในรถถังหลักที่ผสมผสานเทคโนโลยีใหม่เข้ากับโครงสร้างแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมได้อย่างลงตัว มีพละกำลังสูงระบบควบคุมทันสมัย และการป้องกันครบถ้วนเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับประเทศที่ต้องการยกระดับขีดความสามารถทางการรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และนับว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งนวัตกรรมทางทหารของยูเครนอย่างแท้จริง